สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่งนะฮะตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศที่เรากำลังจะเดินทางไปขอนแก่นนะครับไม่รู้ว่าขอนแก่นมีอะไรดีนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ผานกเขา อำเภอภูกระดึง นะครับอำเภอภูกระดึงนี่ฮะสัญลักษณ์แต่ว่า ภูลูกนี้นี่เป็นเขตแดนของจังหวัดขอนแก่นอุทยานภูผาม่าน ที่ติดกันกับบ้านหัน นะฮะ เช้านี้อากาศ ดี ยินดีต้อนรับสู่ฤดูหนาวนะ ปลายฝนต้นหนาวนั้น เป็นสัญลักษณ์แบบความรู้สึกที่ ทุกๆปีเราก็จะงานรถบัสเนี่ยมันก็จะ เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วส่วนหน้าฝนนี่ก็จะเงียบเป็นเรื่องธรรมดาพอเข้าปลายฝนต้นหนาวเนี่ย เทศกาลท่องเที่ยวก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลังจากนี้ก็จะ มีคลิปวิดีโอยาวมาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่ขอนแก่นเนี่ย เขาแบบมีอะไรรถบัสไปเยอะมากนะฮะ รถบัสไปเยอะมาก นะฮะโอ้ยตักบาตร ไม่ได้ทำบุญกับเขาเลยช่วงนี้ <laughs> ม้วนหัวจากหนองบัวมา ส่งหนองบัวเสร็จแล้วก็ม้วนมาต่อนี่เลย นะฮะรถไม่ได้ล้างเลยเลอะหมด เลอะหมดเลย เลอะหมดไปดูธงชาติเราหน่อยสิ ไปดูธงชาติไทย ว่าเป็นยังไง โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าเดินทางกันออกจากผานกเขามุ่งหน้าไปยัง อำเภอบ้านหัน บ้านหันนะไม่ใช่อำเภอชุมแพนี่คือเขตรอยต่อของเมืองเลยกับขอนแก่นนะ สะพาน นี่ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่น ไปกันต่อเลยครับช่วงเช้าสดใสเสมอ บรรยากาศสดใสจังเลย โอ้ยอากาศชอบอากาศ ชอบอากาศลักษณะแบบว่า ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละครับ อย่างน้อยๆก็รถไม่เลอะ <laughs> ไม่ได้ล้างรถบ่อยแต่ว่าเมื่อวานมันเป็นงานต่อเนื่องก็เลย ไม่ได้ล้างรถ เอาแบบพักผ่อน เดี๋ยวเราขึ้นเขาช่วงทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงที่ ยังไม่ทำสักทีนะ แต่ช่วงนี้ดีช่วงนี้ตั้งแต่รถวิ่งรถมาไม่ค่อยเสียในทางนะดีตลอดตรงเนี้ย แต่ว่าช่วงไอ้กลางอุทยานแถวๆเลย ไอ้ศาลปู่ขึ้นไปนะทางแบบโอ้โหแบบ ซ่อมแล้วซ่อมอีกทำแล้วทำอีกนะไปดูกันว่าเป็นยังไง โอ้ กิ่งไม้กิ่งไม้โน้มลงมาแล้ว หลังฝนตกนี่ ต้นมนตรงไม้มันก็จะ ย้อยๆลงมาหน่อย เนี่ยทางเริ่มไม่ดีแล้ว อันนี้จะเป็นทางติดป้ายไว้ว่าทางชำรุด <laughs> ก็รู้นี่ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็รู้ โอ้ยตาย ขึ้น เจ้าหน้าที่ก็รู้ เจ้าหน้าที่บอกว่า ตอนนี้ยังของบอยู่ว่างั้นยังงบยังไม่ได้อยู่ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอาไว้ก่อน ติดป้ายไปก่อนให้รู้นะ เฮ้ยรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้ โอ้ยกบหลับกบหลับกบหลับ น็อตหลุดไปเถอะ พอดี ขึ้นเขา เกียร์ห้านานนะถ้าไม่มีรถ10 ล้อขึ้นช้า ก็น่าจะปุ๊ดไปเลยเกียร์ห้าสบาย ทางไม่ดีเนี่ย มีส่วนมากในการทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะทางมีส่วนพอสมควรเลย ไปเลยไปเลยไปเลยรถเล็กขึ้นไปก่อน อันนี้จะเป็นศาลปู่นะตรงขวามือของเราก็ใครไปใครมาก็จะบีบแตรแต่บัดนี้เราบีบแตรซะหน่อย ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้บีบเพราะว่า คือผ่านบ่อยอยู่แล้วฮะ โอ้ต้นไม้ล้มอ่ะ โอ้นี่อันตรายนะถ้าเกิดมีรถสวนมานี่โอ้เราก็ต้องได้แอบหลบไปฝั่งนี้เลย อันตราย รถเล็กมาก็ต้องหลบ โอ้โหทางตัดอันนี้ออกไปหน่อยเพราะว่ามันไหลทางมันโน้มลงมาแล้วมันทัศนวิสัยมองเวลาเลี้ยวอะไรมองไม่ค่อยเห็น นั่นน่ะ ดึงช็อปเบรกลงมาเลย ให้สัญญาณแล้วเราอย่าลงเร็วไปนะพวกคือกิ่งไม้โน้มอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวหลบไม่ทัน ทางเริ่มไม่ดี เริ่มช้าแล้ว เดี๋ยวไปเจออีกที่หนึ่ง ก็ขรุขระเหมือนกัน ไม่ work เลยตรงนั้นอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลยนี่แป๊บ โอ้ยไม่ไหววะ คอมเหลืองแล้วกัน ทางแบบ เหมือนน็อตจะหลุดอะ ทางแย่มาก อันนี้เป็นสามารถไปทะลุอำเภอสีชมพูได้นะ ตรงอย่างเดียว อันนี้ก็ตรงอย่างเดียว นี่มาแล้วมาแล้วอีกทางหนึ่งเนี่ยรถเริ่มไม่ดีแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห พอมันไม่ว่าแต่แบบโดนถนนที่มันเป็นปะๆนี่ก็ สั่นสะเทือนแรงแล้วนะ โอ้นะ โอ้โห มันไม่นิ่มอ่ะมันไม่เงียบอ่ะผมต้องค่อมขวาแล้วอันนี้ก็จะเหยียบเหมือนกัน นี่ดูดิ โอ้โห ไม่ได้เลยถนนแบบไม่ดีเลย เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่ง จุดนี้แล้วก็นู่นเลย ขวามือข้างหน้าเราจะเป็นอุทยานภูผาม่านนะใครที่จะมาแคมปิ้งนี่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  นี่นี่ ไม่ไหวไหว ขึ้นขวา นี่ข้างขวานี่อุทยานภูผาม่าน5 กิโล ไม่รู้ว่าไม่เคยมากางเต็นท์นอนไม่เคยเข้ามาสักทีขับผ่านประจำ หลายปีแล้วด้วยขับผ่าน ไม่เคยแวะเลย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นหลักเส้นเดียวเลยนะที่จะเข้าสู่เมืองเลย อีกเส้นหนึ่งก็คือต้องอ้อมไปทางภูเรือ หนองบัวนะฮะที่จะเข้าในตัว เมืองเลยได้เนี่ย โอ้โห โอ้โหโหทางแบบ โอ้ต้องผ่อนคันเร่งอ่ะ ไม่ได้อ่ะโอ้โห โอ้โหยึงยืดยึงยืด รถจากอุทยานมาแล้วถึงบ้านหันตอนนี้ก็
ไปดื่มน้ำปัสสาวะ
ต้องแวะปั๊มตามระเบียบให้นักเรียนดื่มน้ำปัสสาวะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ ให้นักเรียนแวะเข้าห้องน้ำนะเข้าห้องน้ำห้องท่า แล้วก็รับประทานอาหารเช้าเลยจุดนี้
7:40 นะครับ 7:40
ไปแล้วเข้าปั๊มกันครับ
นะครับ
ขออภัยทุกคนครับ เมื่อกี้ลงปั๊มแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยเดี๋ยว ตอนนี้มือเปื้อนมือดำหมดแล้วเดี๋ยวไปถึงมข.เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู เดี๋ยวแจ้งว่า เผื่ออามคิดว่าทุกคนเน่ะเล่นรถบัสต้องเจอเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะฮะแม้แต่ตัวอามเอง แต่เพียงแค่ว่าจะอยู่ที่ว่าใครจะโดนจังหวะยังไง เสียตอนวิ่งงานไหมหรือไม่ได้ตอนวิ่งอะไรอย่างนี้ แต่มันก็สามารถแก้ไขปัญหาวิ่งงานต่อไปได้นะครับ ไปออกจากปั๊มละ ข้าวยังไม่ได้กินเลย ไปต่อเลย ชุมแพละอีก80กิโล 70-80 โลถึงมข.ขอนแก่น อกหักเลยหลายหลายร้าน
บอกให้เขามาสิริยุทธ์นะตรงข้ามกัน
เป็นแฟนกันเด้
เอานี้ครับข้างหน้าข้างหน้า
โอเคแวะซื้อไก่
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอเค เดี๋ยวอะไรบ้าง ครับ
ดินแดนไดโนเสาร์ หนองเรือแล้วหนองเรือเย็นเหมือนเดิมเย็นเหมือนเดิมวันนี้อากาศแบบ อึดอัด อากาศแบบว่า มันไม่สว่างนะแบบครึ้มๆ ไม่สดใสนะตอนแรกแสงแดดก็จ้าดีก็เป็นแต่นั่นดีแต่ว่ามันคือมืดๆครึ้มๆเลยเนาะ ไปแล้วครับผมใกล้จะถึงขอนแก่นแล้วตอนนี้เป็นเวลา 8:40 แล้วกำหนดการไม่เกิน 9 โมงนิดๆต้องถึง ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ถึง เรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันดีวันนี้มีอะไรสนุกๆให้เล่น ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ปรับซ้ายปรับซ้าย เลนขวาทำถนนปิดช่องจราจรนะปรับซ้ายมาเลย ปรับซ้ายนะครับเพราะว่าข้างหน้ามี ทำจราจรมีการปรับปรุงโครงสร้างถนนแล้ว ตอนนี้เราจะเดินทางเข้ามข.นะฮะ อ๋อเราจะเดินทางเข้ามข.อันนี้ อะไรกันครับ อันนี้น่าจะเป็นรถทัศนศึกษาจอดรอกันมั้งนะไปละตรงกันไปเรื่อยๆครับ ขาเข้าบ้านขอนแก่นเนี่ย โอ้ปิดเหลือช่องจราจรเดียวเลย ใช้สุดเลยเหลือช่องเดียวเหลือช่องเดียวเฮ็ดอย่างน้อ ก็เอาขึ้นมาให้รถด่วนกันก็ได้ลูกพี่โอ้ยช่วงเวลาเร่งด่วน วันนี้วันจันทร์ด้วยแล้วตอนนี้เป็นเวลายังไม่9 โมงดีเลยคือทั้งเด็กนักเรียนทั้งโอ้ยอ๋อจะทำตรงยุบนี้อ๋อเข้าใจเขาแหละ โอ้ เนาะ
ออก กำแล้วก็อัด
วิ่งครับวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งถ้าไม่วิ่งเดี๋ยวจะเกิดอันตราย มขมขมข
โอ้ยากมาก
มขแล้วมขแล้วมขแล้ว
เออมันต้องหาแล้วมาแล้วนั่งอยู่
ตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศ เป็น ขอนแก่นนะเป็นเมืองที่ ถือว่าใหญ่อาม่านะ เป็นเมืองใหญ่ เมืองใหญ่ที่มีพื้นที่เฉพาะตัวเมืองเนี่ยเป็นบริเวณกว้างมาก มีหลายโซนนะ เคยมาใช้ชีวิตช่วงโควิด อยู่ขอนแก่นอยู่พักหนึ่ง มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า <laughs> มีเรื่องเล่าทำหลายอาชีพดิ้นรนแล้วก็สู้กันไปครับ
เห็นหน้าของโซปะ
เออ
แต่ก็ระวังรถอยู่ก็ระวังอันนั้นอยู่เรื่องพวกเวร
เดี๋ยวเราเข้าซ้ายเลย ซ้ายเลยซ้ายเลย เข้าเขตมขละ เข้าคู่ขนาน ไม่รู้ว่ารถจะหลายบอนี้นะ
มันวิทยาศาสตร์แท้ๆเพราะอะไรไหนกูเห็น เรียกยากอยู่ น่ะรถบัสจอด
โอ้ไม่มีที่จอดแน่ๆเลย วันนี้เป็นวันแรกเป็นวันที่
เขาปิดแล้ว
ทุกโรงเรียนต้องมาฮะ
นะเขาปิด เต็นท์ ปั๊บแล้วก็รถจอดนอก
ว้าย กิ่งไม้งานนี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 ้ โอ้โห งานอะไรทีนี้
เขาปิดถนน
พี่สาวบอสองตอบด้วย มิสซิลีฮะวอไปกับบตอบไป เอ๊ ทำไมเขามาจอด เขามาจอด ของเราจะเลี้ยวซ้ายได้ พี่สาวพี่สาวตอบด้วยครับ คณะวิทยาศาสตร์แต่เราเลี้ยวซ้าย
คือว่าไปตรงไป ไปตรงไปให้ไปตรงไป
บอ
ต้องทำก่อน
เลี้ยวซ้ายนี่ อ้าว9347 2ตัวท้าย100 คูณ 100อย่างรั่ว เข้าไปทางนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ก่อนตรงเนี้ย แล้วก็จากไดโนเสาร์เนี่ยมันจะเชื่อมต่อศูนย์วิทยาศาสตร์ ติดกัน เดินชมได้
แท้คือโท
จอดทางไหนระบาดในเรา
พูดแล้วบอกพูดแล้ว
นู่นรถก็จอดอยู่นู่นไหม
ครับ
เออรถจอดนู่นเราจะเอาคนลงก่อนไหม
ของเรา
เดี๋ยวนักเรียน
ให้เด็กข้ามมาจอดเลยครับจอดเลย
ไป จอดนี่เลยไหมครับที่จะต้องไปเราจอดนู่น
ไปจอดกับเขาเลยครับ
จอดกับเขานะครับ
ครับให้เด็กมาเดินมา
เนี่ยสองตึกตึกนี้กับตึกนู้น
อืม
ใกล้ๆกัน
เออพอดีเราจอดรถตรงกลาง
โอ้ย
ไกลนะ
รถเราอีกคันมาอย่าง
ชื่อมัน มาแล้วครับจะไม่ นี่จอดรถเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะพามาดูก่อน ทุกคันต้องเจออาการแบบนี้หน้าคลัตช์ไหม ก็แก้ปัญหาโดยการล็อก ดีนะบล็อกเขาทำมา เอา
ไม่ต้องได้เชื่อมยากเลยเนาะ
ไม่ต้องเชื่อม แต่ก่อนไม่รู้เราก็เชื่อมนั่นแหละ มันพอกลับบ้านได้แต่ว่า
พอได้
พอเรา ปลดอนาคัตเราต้องถอดปลั๊กตัวนี้ด้วยนะ มันจะมีปลั๊กเนี่ยเป็นปลั๊กมาจากไอ้มอนิเตอร์คอมเนี่ยต้องถอดออก แกะออกตัวนี้ มันก็จะต่อตรง พอแก้ปัญหาได้ แล้วช่างชาติแกจะมาไหม
มาครับมา
3 ชั่วโมงพอดีอาจารย์บอกนะ เปลี่ยนทันอยู่หรอว่าอู้ลงหวัดดีบหันได้หวัดดีแม่กัน เหรอมาแล้วมาแล้วช่างชาติช่างแอร์โซนอีสานของเรา กับผู้ช่วยเหลือยามรถทุกข์ยาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แนะนำเลยนะโซนอุดรขอนแก่นเมืองเลย ก่อนอื่นก็วัดกระแสไฟก่อน
จะดังอยู่เนาะเว้ยเนาะอย่าตอนปลาย
เรามาปัญหาคือหน้าคลัตช์ไม่ทำงาน หน้าคลัตช์คอมแอร์มันไม่ทำงานแล้วทำให้แอร์มันไม่เย็นนี่หน้าคลัตช์มาแล้ว เนี่ยฮะ นี่มาแล้วครับหน้าคลัตช์โมเล่มันไม่ทำงานแต่ว่าเราก็แก้ปัญหามาโดยการ จับหน้ามันมามันมีตัวให้ล็อกหน้าคลัตช์อยู่นี่ตัวนี้ เราล็อกมาแล้วก็ถอดปลั๊กข้างหลังออก เดี๋ยวให้ช่างใหญ่เราดูก่อน เราแก้ปัญหาตัวนี้มาเดี๋ยวมาซ่อมกัน
อ๋อไม่ครับไม่
ก็ตอนนี้ช่างชาติกำลังวัดน้ำยาว่าน้ำยาในระบบมีไหมปรากฏว่ามีนะช่างชาติบอกว่าถ้าน้ำยาหมดเนี่ยน้ำยาไม่มีระบบคอมมันจะตัดอัตโนมัติ เดี๋ยววัดไฟลองดู ช่างไทย สุดท้ายก็จบด้วยไม้คทาวิเศษ นี่คือเรียกว่าไม้คทาวิเศษ ต้องเจอไม้นี้เข้าไปถึงจะรู้เรื่อง นี่คอมมันไม่ทำงาน ตอนนี้มันไม่ทำงาน แต่ว่าเราเปิดแอร์แล้วนะ
อยู่ค่อย
เกิดจากอะไรครับ
มอเล่ขาดแล้วครับเนี่ย
โมลี่ขาด
ครับ มอเล่ขาดครับนี่ไงป่าเห็นไหมครับ
โม
ขาดแล้วครับ
โอ้ยได้เปลี่ยนเลยแล้ว
โอ้เอาขาย
โมเดลขาด
ครับนี่ไงครับขาดแล้วครับแต่คอยคัดไม่เป็นไร
คอยค้าไม่เป็นไร
ครับแต่ว่าตัวนี้ขาดเลยครับ
มันขาดได้ยังไงเกิดจากอะไรครับช่าง
น่าจะลูกปืนแตกนะครับ
อ๋อตัวนี้เหรอครับว่าแล้วมันดังบุ้งบุ้งอยู่
ครับ ครับนี่ไงมันดังนี่ไงครับ
กองลองกองลองกองลอง
นี่ไงครับนี่ไงครับมันขยับได้
โอ้เรียบร้อย
อ๋อครับครับ
ครับเดี๋ยวผมถอดออกมาก็เห็นแล้วครับ
โอ้ ที่ดูดอ่ะเครื่องมือช่วยชีวิตใหญ่เริ่มเทิ่มเลยเว้ย
ผ่อนให้หน่อย้
โอ สุดยอด มาแล้วโอ้
ตัวนี้แหละครับขาด
ปกติมันต้องติดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ติดตรงนี้ครับติดกับตัวนี้ครับเล่กระดูกนี่ไงครับรอยมันขาด
อ๋อ รอยขาดเลย
ครับ
เนี่ยฮะ เกิดจากอายุการใช้งานเนาะ นี่ถอดออกมาแล้วอันนี้มัดไฟ เป็นหน้าคัดไฟเวลาดูดจับ ไม่เสียนะ คัดไม่เสียโชคดีมากเปลี่ยนโมเล่ใหม่ โอ้
เลยพูดเลย
นี่เอาตัวใหม่ใส่เรียบร้อยนี่คันยึดตัวเก่าอยู่นี่
ปืนมันก็เข้าไปอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับไม่ต้องไม่ได้เปลี่ยนลูกปืน
เรียบร้อย นี่
ครับติดเครื่องแล้วเปิดแอร์เลยครับครับครับ
เปลี่ยนโมเล่ไม่ถึง5 นาที
ครับ
แป๊บเดียวเอง นี่แหละเขาบอก
เอาน้ำยาเขาแล้ว
ถึงมือหมอมันง่ายนะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เอาเลย เรียบร้อยเลย เปลี่ยนทั้งโมเล่เปลี่ยนพ่วงมัดไฟ ยก นี่เปลี่ยนมัดไฟตัวนี้ด้วย ตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนมัดไฟเปลี่ยนแต่โมเล่แต่ว่าสุดโหลดเราไม่จบคือต้องเปลี่ยนทั้งโมเล่แล้วก็มัดไฟด้วย2ชุด เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวมาเจอกันอยู่ที่ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ครับ เดินชมรถแต่ละคัน นู่นอีกเจ้าหนึ่งก็จอดอยู่นู่น ก็ศูนย์วิทยาศาสตร์ตรงนี้เนี่ยมันในมข.จะมี2ที่นะก็จะมีตรงนี้บริเวณตรงนี้ที่หนึ่งเด็กก็จะสามารถเดินไปมาหากันได้มีตรงนี้นะครับแล้วก็ มีตรงนี้ครับอีกที่หนึ่งคือตรงนี้นะฮะ เด็กจะเสร็จจากตรงนี้เด็กก็จะเดินจากตรงนี้นะครับนะไปตรงนี้ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณ3ชั่วโมง3ชั่วโมงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจอดเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่ตรงนี้ไปกินข้าวเช้าก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นๆกับเพื่อนๆใหม่ก็แวะทักทายสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกคนเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ทริปการเดินทางก็ประมาณนี้ช่วงเช้านะเดี๋ยวพักผ่อนกินข้าวก่อน โอ้ย